สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเด้อ แม่จีดเพิ่นเฮ็ดเพียงพี่น้องมาเบิ่งเด้อพี่น้อง
เอา ใส่เอากระเป๋า กระเป๋าข้าวเจ้าออกข้าวเจ้า
เออ
ข้าวเจ้า
ตักข้าวแบ่งปันข้าวให้สาวน้อย ให้เออมนเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่กระเป๋านี่
ข้าวใหม่ผู้ละสิบโลว่าซั่น อันนี้ก็พากใส่รถมาได้อพี่น้องเด้อ บ่ได้อันนั้น
สบายดีพี่น้องสบายดี
อื้อหือ พากใส่รถมาเอามาใส่รถจักรเอามาบ่ได้
ของงามเนาะ
อืม
อืม
ข่าวเข้ากันได้ข่าวนะ
สบายดีพี่น้อง
อืมหอม
น้องแต่ข้าวใหม่ดิ
ข้าวใหม่เด้
ข้าวใหม่ๆเลยนะ
อืม ขาวสวยเลยพี่น้อง ให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน โอ้ความขาว
มา
มาทำก่อนไม่ไม่ได้หรอ
จับ อืม
ปันเข่าเลยอานะโมเอ้ยเดี๋ยวนะโมก็สิมาซอยแล้วบัดนี้
เฮ้ยเฮ้ยแล้ว
มาเด้ เฮ้ยมาซอยแล้วมันจะมาลิ้นเข้าแล้วฮะโอ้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  เออเอาใส่เอาใส่ฮะเด้ โอ้อย่าลิ้นเลย <laughs> อย่าลิ้นนะเฮ้ย <laughs> จะช่วยแล้วนี่อย่าลิ้นลูกอย่าลิ้น อืมอย่าลิ้น
เหี่ยหมดแล้ว
มาพี่มาลูกมา นะโมกับป่วนขนาดพี่น้องเอ้ย จอมป่วนขนาดเลยนี่ พูนจับเป่าแล้วน้ำลาวพูน บ่าวจินนะ บายดีพี่น้องหรือยัง
สบายดี
อย่าลูก
จับพูนะเฮ้ยให้หลานลิ้นเข้าพูนะ
แม่ เอา สิบโล
อืม
อ่อนดีแล้วเนี่ย
อ๋อ คอมคอยถ้วยนี่เพราะว่าคอยสั่งมาแต่เฮือนเรียบร้อยแล้วอยู่เฮือนกับไข่ถ้วยได้ตักมา
ถ้วยละโล
เออเพราะว่ามีสิ่งอยู่เฮือนได้สัก
โอ้ย
โตจับเยื่องไปสิแหละง่ายจะไปถึง
อืม
จับเยื่อง
ปันให้สาวน้อยเด้อพี่น้องแล้วก็ให้เออมน เข้าใหม่บ่ นะโมป่วน ขนาดเลย อันนี้ข้าวหน้าทั้งท่าแล้วลองมากินเบิ่งมื้อแรงแม่มันอ่อนบ่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว ข้าวนี่บ่
อืม
เออ
เออ เออ
นะโมเอ้ยเพิ่นก็อยากซอยนะพี่น้องเอ้ยหลานข้อยก็ได้พู อยากซอยไม่เท่าได้ ซอยย่า อย่าบ่นนะนะโมเอ้ยอย่าบ่นนะ ตักข้าวปั่นข้าวข้าวใหม่มาแต่ท่าเรือพี่น้อง ให้สาวน้อยสิบโล
อุ้ยเฮีย
ให้เออมนก็สิบโลพี่น้องเอ้ยปั่นกันกินหมดแล้วจึงว่ากันใหม่
อืมนะ
อุ้ยนะ สิน่ะ
สิโนได้ สิ เอา
มัดไว้อยู่นี่ มัดก่อนแล้วเอามาให้อัน
มัดเลยเอานะมัดไปตอกนะมัดนะตอกมาหมดเลย
เอา อืม
เอาไปให้ข้างนอกกับ
มัดเอา ให้อันไม่เท่ามอนเอาไว้ผ่าเอามน อันนั้นก็อันนี้ก็ไปให้ไม่เท่าน้อยเลยนี่
โอ้ยจะเห็ดได้กระทงน้ำก้อนนี่ลูก
มาบัดนี้พี่น้องเข้าไปให้ ไม่เท่ามอน เอาไว้ไปผากเลยมนไอ้เพชรเด้อพี่น้องเข้าใหม่ เอาข้าวไปให้สาวน้อยพร้อม มาห้องนะพี่น้อง ปันข้าวปันมะฮูปันแนวอยู่แนวกินให้กัน
เดี๋ยว นี่เด้อ ไป ไปมอน
ใจขอบใจ
สิบโล
ข้าวมาพากไว้บัดเจ้าไปแล้วให้เอามนนำ
นอนเล่นเด้อพี่น้อง เย็นนอนอยู่นี่เย็นเย็น
เด้อหัวเด้อหัวเด้อ
อืมอืม
เดี๋ยวมาเนี่ย ไปลง
ไป
นอนอยู่นี่เย็น
เอา
เออเย็นเลยฮ้อนว่ะกินนี่
ข้าวไปให้สาวน้อยก็ เย็นแล้วลมมันทางมาทางนี้
ลมทางเย็นนี่เด้อนี่นะ
ข้าวไปให้สาวน้อยต่อพี่น้อง พาไปทำมอคนนอนเด้อพี่น้องมันพักผ่อน ไปเฮ้ยพากันขึ้นทางลัดแล้วพอได้นี่
เท่า ไป
โอ้ขอบใจขอบใจถ่ายคลิป
อ่า
สบายดีพี่น้องต่อแพนสาวนุกเอาเข่าไม้กินขอบมกขอบใจละลายเด้อ
ข้าวไหม้มาให้สาวน้อย
สิบโล
เอาไว้ปิด เอาไว้ปิดก็ได้
ข้าวมาให้
ข่าวงามได้ไหน
เออขอบมกขอบใจละลาย
มีหยัง เอาข้าวไหม้มาให้กินปั่นกันกินสิบสาวโลว่ะ
ให้หังให้มีเด้อ ให้เงินไหลนองทองไหลมา
โอ้ยคือกันนั่นแหละ
ไหลมาคือเข่ามีเข่ามีเข่า
เออ
อาสาธุให้ถึกเลขแมลงนี่
ถึงเลขมือแรงเนาะลืมไปเอออันพอแพนพันยังบอก
เออ
ฝันว่า เขาเยื่องใดให้
ได้ยังได้มันจะแปลเป็นเลขยังจะว่า
ใด
เดินข้างมันไปเล่นกันหน้าบ้านไป
ใดดูดูโดดน้ำไปเลย
ได้ดูน้ำ
เออเยื่องให้วะ
มันสิบ่เป็นนั้นบ่เอียนบ่เนาะ
นี่ เยื่องให้วะ
เอออันดูดน้ำแม่นแหละ
เป็นเอียนเป็นกบบ่มันอยู่น้ำน้ำน้ำตมเนาะ
เออ ที่แป้ไปทั่วเนาะ
เอ้าแนวมันแล้วว่า
ได้ก็เป็นอัน
เว้นหอยวะดูด
ดูดน้ำ เอออ่ะ เออมัน โอ้ ลูกเขาบริเนี่ยไปฟัง
ดูดดูดมีแต่หอยแล้ววะ
เอาของให้ไม่เท่าน้อยแล้วก็สิกลับแล้วพี่น้องเด้อ มาอ้นชวนไปตลาดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้มาฮอดนี่ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบาจิน่าสาวนุกด้วยจ้า ลาไปก่อน